ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มีกล้อง Vstarcam อีกตัวมารีวิว แล้วก็จะมาตั้งค่าให้ชมนะครับ เป็นกล้องที่ได้รับมาจากร้าน NST Network เช่นเดียวกันนะครับ กล้องตัวนี้เป็นกล้องกันน้ำนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวใหญ่นิดนึงเอาไว้สำหรับติดหลังบ้าน มี alert ด้วย สามารถส่องไฟได้ด้วยนะครับ กล้องกันน้ำรุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะ เป็นรุ่น CS51 นะครับ เป็นกล้อง Wi-Fi เป็นกล้อง HD 3 เมกนะครับ แล้วก็สามารถรับเสียงส่งเสียงคุยได้นะครับ สามารถที่จะเห็นสีแบบ Full Color Day Night นะครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ เห็นสีในเวลากลางคืนที่เขาเขียนไว้นะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ สามารถส่งภาพขึ้นคลาวด์ได้ มี AI Detect กันน้ำได้ IP66 นะครับ แล้วก็มีเสียงแล้วก็แสงในการเตือนในการ alert กดเตือนจากแอปได้นะครับ ในกล่องก็จะมีไดอะแกรมนะครับ ในการเชื่อมต่อลักษณะของกล้องนะครับ จะมีเสา มีตัวค่อนข้างใหญ่ ข้างล่างมีอินฟราเรด LED ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็จะมีแสงขาวในการส่องแจ้งเตือน แล้วก็มีเลนส์นะครับ ตัวนี้เป็นไฟ DC แล้วก็สายแลนแล้วก็ปุ่มรีเซ็ต สามารถใส่ตัว Memory Card ด้านล่าง มีเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ คู่มือก็แบบเดิมนะครับ เป็นวิธีเชื่อมต่อ ส่วนตัวกล้องดูนะครับ โอ้โห เทียบกับมือผมเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะ ในกล่องก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้ มีสายแลนมาให้นะครับ มีขาค่อนข้างยาวนี่นะครับ โอ้ยาวมาก แล้วก็มีสายแลนมาให้สั้นๆนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่กันน้ำนะครับ อะแดปเตอร์ที่ให้มาเป็นอะแดปเตอร์ไฟ AC 100-240 โวลต์นะครับ Output 12 โวลต์ 1 แอมป์กินไฟไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ 12 โวลต์กับกล้องขนาดใหญ่ขนาดนี้นะ ในเรื่อง Memory Card ผมก็แนะนำ SanDisk สีแดงเทานะครับสำหรับกล้อง 3 เมกขึ้นไปนะครับ ต้องแดงเทานะ ความเร็วในการอ่านเขียน 120 เมกะบิต per sec นะครับ ต้องรุ่นนี้เท่านั้นใช้งานได้ 10 ปีนะครับ ส่วนตัวกล้องก็โอ้ใหญ่มากนะครับ มีไฟแสงขาวอยู่ตรงนี้นี่เป็นเลนส์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นอินฟราเรดนะครับ ที่เขาเขียนไดแกรมไว้ค่อนข้างแรงมากนะครับ รองรับ Wi-Fi 2.4 นะครับ ตัวนี้หมุนไม่ได้นะ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ส่วนตัวขากล้องอยู่ด้านล่าง ตัวนี้ใส่ micro SD มี QR code นะครับ สำหรับตัว Memory Card จะเป็นช่องเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เสียบเข้าไป ในการใส่ Memory ให้หงายขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ตัวกล้องนะ แล้วก็กดเข้าไป พอดังแก๊กแล้วก็ไม่ต้องสุดนะครับ ก็ยังเหลือเป็นแท่งเลย ถือว่าแก๊กแล้วนะครับ ลองกดใหม่ เนี่ยนะครับ แก๊ก พอนะครับ เสร็จแล้ว ในการใส่ยางกันน้ำนะครับ ให้ดูตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นขนาดเล็กให้คว่ำลงนะครับ เขาก็จะลงล็อกพอดีเนี่ยนะครับ อยู่แบบนี้ แล้วเราก็ค่อยขันตัวนี้เข้าไปประกบ ขันพอตึงมือนะครับ ระวังเกลียวหวานเพราะว่าเป็นน็อตขันพลาสติกนะ ในการใช้งานก็จะมีสายอะแดปเตอร์อยู่ 1 เส้นนะครับ มีปุ่มรีเซ็ต แล้วก็ตัวนี้เป็นสายแลนนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้ในการใช้ Wi-Fi ก่อน หลังจากนั้นค่อยเสียบสายแลนนะครับ เหมือนรุ่นอื่นๆนะ ก็เสียบอะแดปเตอร์ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เสียบตัวกล้อง เป็นกล้องรุ่นที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้คงทน ทนต่อแดดต่อฝนนั่นเองนะครับ สังเกตดูก็จะมีกันฝนอยู่ด้านบนกันแดดด้วยนะครับ แล้วจะเป็นลักษณะของมีช่องระบายอากาศดูนะ ถ้าเกิดแดดส่องร้อนๆเนี่ย ตัวนี้จะมีช่องระบายอากาศไม่ได้ติดกันสนิทนะครับ เป็นช่องระบายความร้อนด้วยนะครับ ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียว แดดร้อนๆไม่ต้องกลัวครับ หลังจากที่รีเซ็ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟที่เป็นสายแลนจะขึ้นเป็นกระพริบแบบนี้นะ ครับ
Please use APP for Wi-Fi configuration.
แล้วเราก็เปิดแอป iPhone นะครับ หลังจากนั้นก็สแกน QR code ก็ได้ง่ายๆนะครับ อยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงแล้วต่อไปเชื่อมต่อ Wi-Fi 24 นะครับ
Please use APP for Wi-Fi configuration.
เสียงค่อนข้างดังมาก เขาออกแบบมาได้ค่อนข้างดีนะ ตัวนี้
Wireless is connecting. Please wait.
จะแน่นมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยวัสดุอย่างแข็งเลย แล้วก็มียางสีแดงรองกันน้ำอยู่นะครับ
Wireless connecting success.
เสียงอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ จะค่อนข้างดังอาจจะหาอะไรมาปิดไว้สักนิดนึงก็ได้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เพิ่มกล้องเรียบร้อย สำหรับกล้องตัวนี้นะครับ เข้าใจว่าออกแบบมาให้สำหรับสู้แสงอาทิตย์ สู้ร้อน สู้ฝน สู้น้ำนะครับ แล้วก็ทำให้เราสามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่ outdoor นะครับ นอกชายคานั่นแหละนะครับ ซึ่งโหมดแรกที่ถูกออกแบบมาก็คือแสงสีขาวนะครับ แสงตัวนี้ออกแบบมาเพื่อให้ส่องไปยังปลายทางแล้วเห็นภาพชัดนะครับ อย่างตรงนี้ จะเห็นว่าแสงที่ส่องออกมาทำให้ภาพเป็นภาพสีนะครับ เข้าใจว่านี่แหละที่เขาบอกว่าเป็นภาพสีในตอนกลางคืนก็คือแสงส่องออกมานั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเราปิดโหมดแสงจะมีอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วจะกลายเป็นว่า สิ่งที่เกิดขึ้น อินฟราเรดทำงานนะครับ ทุกอย่างก็กลายเป็นภาพขาวดำปกตินั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเราสามารถเปิดโหมดเสียงได้นะครับ โหมดในการเปิดก็คือ ทั่วๆไปนะครับ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ พูดแล้วก็ฟังเสียงนะครับ แล้วจะมีเปิดไฟแสงสีขาวเมื่อสักครู่นี่เลยนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีเสียง เสียงจริงๆ ตรงนี้ดังมากนะ ผมเอาสกอตเทปปิดไว้นะครับทำให้เสียงเบาลงหน่อย เป็นการเปิดเตือนให้คนที่ผ่านมาปลายทางตกใจแล้วก็วิ่งหนีนั่นเองนะครับ มีความละเอียด 4 ระดับนะครับ ก็คือลื่นไหลต่ำสูง ผมไม่เคยเปิด HD นะ เปิด HD ก็ได้แต่มันเปลือง memory นะครับ แล้วก็ถัดไป เมนูด้านในก็มีต่างนิดหน่อย แต่จริงๆก็ คล้ายๆกับรุ่นอื่นนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีปุ่มหมุนเพราะว่าหมุนไม่ได้นะครับ สังเกตดูด้านนอกก็จะเห็นขึ้นมาแบบนี้เลย จะไม่มีปุ่มกลมๆให้หมุนนะ การตั้งค่าเข้ามาด้านในรายละเอียดอุปกรณ์เหมือนกัน จัดการอุปกรณ์เหมือนกัน ตั้งค่าภาพด้วยเสียงนะครับ IR เปิดปิดเหมือนกัน การฟลิป แสดงเวลานะครับ แสดงเวลาด้านล่างตรงนี้เองนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆ รับเสียง ตั้งค่าระดับเสียงก็ปกติไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ เป็นค่า default นะ แล้วก็ AI ก็เหมือนกันกับที่เคยอธิบายมาในรุ่นก่อนๆนะครับ รหัสผ่านตัวนี้เป็นการตั้งรหัสผ่านในการใช้กับ NVR นั่นเองนะครับ แล้วก็ถัดไปเป็นพื้นที่บนคลาวด์ข้ามนะครับ Wi-Fi ก็จะเป็นการโชว์บอกว่าปัจจุบัน Wi-Fi เชื่อมต่อตัว Access Point ตัวไหนอยู่ชื่ออะไรนะครับ Memory Card เราสามารถ format และบันทึกได้ก็ปกตินะครับ ส่วนที่ต่างก็คือโหมดแสงสีขาว เราสามารถตั้งโหมดแสงสีขาวให้ทำงานได้ จะเป็น ทำงานเมื่อมีวัตถุเข้ามาใกล้ หรือเปิดตลอด 24 ชั่วโมง หรือเปิดเป็นบางเวลากำหนดตารางเวลาให้นะครับ ลองสังเกตดู ถ้าเกิดว่าปกติแล้วก็จะอยู่แบบใกล้ครับ ค่อยเปิดนะครับ ถ้าเกิดเปิดจะทำให้กล้องจับภาพเป็นภาพสีนั่นเองนะครับ แต่ถ้าปิดอินฟราเรดทำงานก็จะเป็นภาพขาวดำแล้วก็สุดท้ายเฟิร์มแวร์อัปเกรดครับทั่วๆไปนะ ไม่ต่างกัน จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับคือกันน้ำแน่ๆนะครับ แล้วก็เสาสูงเสาใหญ่นะครับ Wi-Fi ก็น่าจะแรงนะ แล้วถูกออกแบบมาให้กันร้อนทนร้อน เนื่องจากว่ามีตัวแผ่นข้างบนที่ไม่ติดกันมีระบายอากาศนะครับ แล้วก็แสงแรงนะ แล้วก็กล้องถ่ายได้ไกล รวมถึงอินฟราเรดที่ใหญ่มากนี่นะครับ แยกออกมาให้เห็นภาพชัดเจนนะ ค่อนข้างแรงนะครับ จุดที่เด่นๆของกล้องภายนอกรุ่นนี้นะครับ ลองดูอีกทีชัดๆนะครับ ก็คือแสงของอินฟราเรดที่แรงมาก ฉะนั้นคุณจะได้ภาพที่ค่อนข้างชัดและไกลนะครับ เขาแยกอินฟราเรดออกมา เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดความร้อนได้นะครับ ก็เลยแยกออกมาจากตัวกล้อง เพื่อให้ได้อินฟราเรดสีแดง 8 จุดนะครับนี่ครับ 8 ดวงนะ หลังจากที่ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ผมก็fix IP ที่เราเตอร์นะ แล้วหลังจากนั้นก็เพิ่มเข้า NVR นะครับ IP 8.181 นะครับ ก็เรียบร้อยดี ด้านหลังนะครับก็คือตัวนี้ นี่นะครับ เมื่อสักครู่ที่เป็นวิวเดียวกันก็สามารถที่จะเพิ่มเข้ามาได้ ภาพชัดดีนะครับ
ติดที่ระเบียงชั้น 2 นะครับ เป็นจุดอับสัญญาณก็เลยให้ความละเอียดต่ำไว้ก่อนนะครับ ลองเปลี่ยนเป็นความละเอียดสูงชัดก็ชัดเจนดีนะ แต่เนื่องจากว่าสัญญาณ Wi-Fi อ่อนมากก็จะมีกระตุกหน่วงๆนิดหน่อย ผมชอบใช้ความละเอียดต่ำก็พอนะครับ แค่พอดูได้เนื่องจากเป็นชั้น 2 ก็ไม่ต้องการความละเอียดอะไรมากนะครับ สังเกตดูมุมกล้องก็กว้างพอเพียงพอกับการใช้งาน มาดูกลางคืนนะครับ ตัวนี้ผมปิดอินฟราเรดไปนะ อาศัยไฟจากถนนแล้วก็จากบ้านอื่นก็พอนี่นะครับ จะเป็นออกสีนิดหน่อยนะครับ พอเราลองเปลี่ยนส่องไฟสีขาว จะทำให้กลางคืนเห็นเป็นภาพสีนั่นเองนะครับ แบบนี้เลย ถ้าเกิดว่า detect เจอก็เปลี่ยนเป็นไฟแสงขาวออกมาก็ได้นะครับ ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งกับการใช้งาน พอปิดไปแสงธรรมชาติก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นแสงทั่วไป ถือว่าเรื่องแสงต้องยกให้ VStarcam ทำได้ดีมากนะครับ ถ้ามีแสงเพียงนิดหน่อยก็จะได้แสงประมาณนี้เลย ผมติดไว้ระเบียงชั้น 2 แล้วก็มาดูผ่านแอป iPhone ก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ ค่อนข้างจะโอเค เห็นภาพกว้างทุกตัวนะครับ ก็มาประมาณเพียงเท่านี้นะครับ เอาสินค้าดีๆมาแนะนำ ถ้าเกิดมีคำถามก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ